ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกุยช่ายสูตรบ้านๆกันนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ น้ำตาลทราย5ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ปรุงรสตามชอบเลยนะคะว่าใครชอบมากน้อย รสชาติจัดแค่ไหนนะคะดูนะคะ10 ถึง 12 ช้อนโต๊ะนะคะใครชอบเปรี้ยวมากน้อยนะคะ ขาว 6 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำทำสีตามชอบนะคะ จะใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะถ้าสีไม่เข้มเราก็เพิ่ม แล้วก็เตรียมพริกขี้หนูไว้โขลกไว้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟเลยค่ะ คนนะคะ ตั้งให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ สูตรนี้นะคะนอกจากจิ้มกุยช่ายแล้วนะคะก็สามารถที่จะทานคู่กับข้าวมันไก่นะคะแล้วก็เกี๊ยวหมูอะไรพวกนี้ได้หมด นะคะเป็นน้ำจิ้มอเนกประสงค์นะคะ ทานกับ ขนมผักกาดอย่างนี้นะคะ จิ้มได้หลากหลายนะคะ เนื้อสัตว์หมูกรอบอะไรพวกนี้นะคะได้หมด พอทุกอย่างเริ่มร้อนแล้วนะคะ จะใส่พริกไปนะคะตามชอบเลยนะคะใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ เราจะเคี่ยวไปด้วยกัน สูตรนี้จะเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ แนะนำให้ใส่ขวดแก้วนะคะ ถ้าใส่ขวดพลาสติกแล้วมันจะ กรดของน้ำส้มสายชูนะคะก็จะกัดขวดพลาสติกออกมาทำให้มีกลิ่นนะคะ ฉะนั้นเราใส่ขวดแก้วเอานะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยก็เสร็จแล้วเนี่ย ใส่ขวดแก้วแช่เย็นไว้นะคะใครไม่สะดวกแช่เย็นก็เอาไว้อุณหภูมิข้างนอกนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ ค่ะก็ชิมรสชาติเอาตามชอบเลย ค่ะเนี่ย น้ำจิ้มกุยช่ายหรือน้ำจิ้มอเนกประสงค์ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้อร่อยลงตัวเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ